มีคุณพนอฉาสุวรรณนะครับขอเชิญลงเวทีเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ให้พี่ๆได้จัดได้จัดภาพนะฮะได้จัดเอาภาพที่ ยืนตรงไหนนะครับเพื่อที่จะให้ภาพนั้นออกมาสวยที่สุดนะฮะอ่านะครับพี่ๆเชิญบอกได้เลยครับวันนี้ฮะ จะให้ผู้การผมยืนตรงไหนก็ได้ให้พี่ไก่นั่งหน้าก็ได้ครับวันนี้ฮะ พี่ไก่นั่งหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวฟังข้างหลังหมด ผมจะแซวนะฮะ ครับ จะเปลี่ยนตรงไหนบอกได้เลยนะครับวันนี้ไม่ต้องเกรงใจครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศกันเองกันเองครับวันนี้ฮะ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทางกลุ่มศิลปิน เอฟ นะครับและพนิดานะครับขอบคุณน้องชีต้าด้วยนะครับที่จริงต้องมาเป็นพิธีกรคู่กับผมนะครับเดี๋ยวน้องชีต้านี่จะมาเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับนะฮะ นะครับ นะครับก็ขอบคุณพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกแขนงทุกท่านเลยนะครับขอบคุณคณะ ของพี่ไก่นะครับรวมถึงผู้ที่สนับสนุนทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะ มาถึงโรงเรียนนานาชาติเนินแก้วกันแล้วครับวันนี้นะฮะ เรียบร้อยไหมครับ ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะไปร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับบริเวณด้านหน้าผมขออนุญาตสักนิดนึงนะครับทางด้านด้านหน้านะฮะด้านหน้าที่จะมีการปลูกต้นไม้เนี่ยจะมีรถจอดขวางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเป็นรถของใครขอความกรุณาขยับรถสักนิดนึงนะครับด้านหน้านะฮะ ขอบคุณนะครับในส่วนของผู้ที่สนับสนุนในวันนี้นะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางทุกวันจากดีแท็ครับนะฮะก็มาร่วม กิจกรรมกับเราด้วยนะครับในวันนี้ไปร่วมกิจกรรมนะครับปลูกต้นไม้นะครับบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวกิจกรรมด้านหน้านะครับจะมีการปลูกต้นไม้นะฮะก็ขอเชิญท่านผอ.นะครับผอ.โรงเรียนนะครับ ท่านผู้บริการสมชายเพชรเจริญนะครับท่านผู้บริการโรงเรียนเนินแก้ววิทยาคารนะครับ และก็ท่านรองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตประถมศึกษาหนึ่งนะครับท่านประเสริฐชอบแก้วนะครับเชิญนะฮะ ไปร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับซึ่งต้นที่หนึ่งถึงสามนะครับ เดี๋ยวจะให้ น้องกีต้านะครับ จะเป็นพิธีกรภาคสนามเราเชิญลงสนามเดี๋ยวไปด้วยนะเชิญเชิญ ได้ครับเชิญฮะเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับไปร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพียงสามอ่าขอไปครับเป็นเก้าต้นนะครับแต่เราก็อยากให้ทุกคนอยากร่วมมีส่วนร่วมนะครับ ใช่ครับ มาแล้วนะครับไมค์ผมไปถูกไหมเนี่ยนะฮะ ว่าน่าจะไปถึงนะครับมาเลยครับนะฮะขอเชิญนะครับเราจะแบ่งออกเป็น สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะมีท่านผู้การกรมท่านะครับมีทางด้านของพี่ไก่นะครับจากครูนะครับแล้วก็จะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งนะครับ ก็จะมาปลูกกันนะฮะเรื่องไทยที่เหลือครับขออนุญาตไมค์น้องกีตาร์นิดนึงครับ เดี๋ยวน้องกลัวเสียงแห้งนะ
วันนี้เราไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับอยู่ใต้แสงแดดไม่กลัวครับวันนี้
เราทำบุญมาทั้งวัน
ไปเรียนอยู่ครับ ครับพอน้องกีตาร์ น้องกีตาร์พาอาจารย์ไก่มาใช่ไหม ที่
ถือนักเก็ตอยู่ไม่หาย
ไม่มาถึงสวย ทดสอบเลย ครับผม นะครับ
เออพี่แจ๊คอะไรอ่ะ
เขาไม่สั่งให้กลับ
เออ
ไม่กลับพี่แจ๊คไม่น่าไว้ใจพี่แจ๊คบอกเมื่อกี้มันจะกลับ
น้ำนะครับพอ
เอ๊ะวันไหนคะ
AF ลูก
อาตีลงหนู
แต่เขา อะไรต่างหาก ตีเจ็บคอปะเนี่ย
จริงเดียว อุ้ยไปเห่าจริงว่ะ
เอาตีตีตังดีไปเลย
ผู้ชายทำงานครับผู้ชาย
ทำอะไรอ่ะ
ผู้ชายอ่อนแอว่ะผู้ชายเจ็บคอกันหมดเลยไม่สบายป่วย
ทำอะไรทำอะไร เอาเนี่ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอายังครับ เดี๋ยวก่อนถ้าขุดไปแล้วไม่มีคนมาถ่ายรูปเนี่ย ไม่หมายถึงน้องข่าว
ข่าวข่าวเร็ว
ก่อนจะขุดเราต้องทำพิธีก่อน
เยอะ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  เยอะ
เฮ้ยไม่โตไหม
วัวเขียวด้วยนะขึ้นหน่อย ไม่ตัวเขียว
มัคคารีฝน
มักรี
โอ้ย เย็นดีนะ
ร้อน
ยังไงครับเอายังครับ
ข่าวไหม
เอายังครับ
ต้องรอใครบ้าง อ๋อโอเค
มันไม่มีน้ำเลยเหรอ
แล้วยังไง
พี่เอายังครับ
น้ำป่ะเนี่ย หรือว่าไม่ต้อง
พี่แจ๊ค
ทำไมไอ้ยีตอนเย็นเจ็ดไอ้ยีตีไอ้ตีนี่วอนมาก
พี่แจ๊ค
ตีขอบคุณมาก
เป็นพ่อสื่อให้แล้ว
ลืม
ผมไม่เอาเขินเลยมา
ได้ใจไง
ทำดีให้พ่อดู พ่อเรา
ต้นอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้ทำเป็นต้นอะไร
นี่เพิ่งทำเองอะไปค่ายไป
รอสัญญาณจากใครอ่ะ
เพราะเราถ่ายพร้อมกัน เดี๋ยวเมื่อกี้ช่างภาพที่จะถ่ายลงชิ้นเราไปไหนแล้ว
กล้องทางนู้น
เฮ้ยทำดิทำเร็ว
เฮ้ยเขาปลูกแล้วน่ะ
ตกหลุมแล้วพี่อ้อมพี่อ้อมตกหลุมแล้วพี่อ้อม
ปลูกเลยป่ะพี่เบ
ปลูกเลยใช่ไหม
พี่เบปลูกยัง
เอ้ยเขาไล่มาทีละอัน
แจ็คมาใกล้ๆดิ
เดี๋ยวขอ
เลยโอ้ย
ไปเลยนะ
ปลูกได้ไปบ้าง
ใช่ใช่ปลูก
อ่ะปลูกเลยลูกโค้ช
ปลูกได้เลยบ้าง
เดี๋ยวก่อนหลบหลบเดี๋ยวให้ขอขอ
ให้พี่ถ่ายช่างกล้องช่างกล้องกลางอยู่ไหนอะครับ
ช่างกล้องครับช่างกล้องเราอยู่
ช่างกล้องกลางอยู่ไหนอะ
อ๋อพี่อยู่นี้
รอพี่คนนู้นอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงรอพี่คนนู้นมาก่อน
น้ำเหรอเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเอารอนู้น
เอาผู้ชายมายืนฉี่ ไป
รดน้ำเลย รดน้ำเลย
มีแต่คามิโลซาน
อ๋อมีป่ะฮะมีเหรอ
มีป่ะแต่อยู่ในรถเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่ไม่
ทำไมตรงนั้นน่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอ เสร็จอ่ะแล้วเราไปปลูก รอถุงนู้นก่อนว่าช่างภาพเขาต้องรอ
สรุป
แจ็คไอ้เนี่ย
วันอาทิตย์หน้าตาย
ไม่ต้องที่หน้าหรอกวันนี้ก็ตาย
ไม่เจ็บคอแบบคันคอฮะเอออันเจ็บ
แอบมาดูวันหลัง
ลงไปในโคลน ให้ถามพี่แจ็คดีกว่า ปล่อยไปเรียนหนูนี้ป่ะ
จมครึ่งตัว
เออไปกันทุกคนน่ะ
โหดมากปลูกป่าชายเลน
ลงไปในป่า